ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังเก่าที่ถูกลืมโดยลือกันว่าเป็นบ้านผีสิง ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ เนื่องจากความเชื่อเกี่ยวกับบันไดขั้นที่ สิบสาม ทุกคืน หลังพระอาทิตย์ตกดิน เสียงกระแทกและเสียงร่ำไห้ประหลาดจะดังขึ้นจากบันไดโบราณในบ้านนั้น วันหนึ่งนักเรียนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะท้าทายความกลัวของตน โดยตั้งใจที่จะสำรวจบ้านแห่งนี้ในคืนวันเพ็ญที่เต็มดวง พวกเขานำไฟฉายและกล้องไปด้วย เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในบ้าน ก็พบว่าบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยเยือกเย็นและเงียบสงัด และเงียบสงัด พวกเขาก้าวก้าวขึ้นบันไดทีละขั้นจนถึงขั้นที่ สิบสอง ที่นี่ เราไปต่อกันเถอะ หนึ่งในกลุ่มพูด แต่เมื่อพวกเขาจะก้าวขึ้นไปที่ขั้นที่ สิบสาม ก็เกิดเสียงกระซิบข้างหูว่า ห้ามขึ้น ทำให้พวกเขาตะลึง และหยุดกึกเสียงนั้นเหมือนมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ไร้ตัวตนในที่สุด กลุ่มนักเรียนก็ตัดสินใจย้อนกลับ แต่เมื่อพวกเขาก้าวลงถึงขั้นที่ สิบสอง ได้ยินเสียงคล้ายลมหอบเปิดประตูทางออกสว่างยิ่งขึ้น และเปิดเผยภาพสะท้อนของพวกเขาตัวเองที่เงาโดยรอบไม่มีใครอยู่ พวกเขาหันกลับไปมองที่บันไดขั้นที่ สิบสาม วิตกกังวล เมื่อเสียงรำไห้เริ่มดังก้องในขณะนั้น สายตาทุกคู่ถูกดึงดูดไปที่เงา ที่บันไดหน้าตาของหญิงสาว ที่มีผมดำยาวร่วงกราวและชุดสีขาว สิ้นสุดลงที่พื้น เธอค่อยก้าวลงมาอย่างช้าน้ำตาที่ไหลออกจากหน้าของเธอทำให้เห็นความสิ้นหวังและความโศกเศร้า ก่อนที่นักเรียนจะรู้ตัว พวกเขาวิ่งหนีออกจากบ้านไม่ได้ หันหลังกลับอีกเลย เสียงนั้นยังคง อ้องให้ถึงถึงความสราในใจของหญิงสาวที่ติดอยู่ในบันไดขั้นที่ สิบสาม ของบ้านนั้นตลอดไป